ดูบอลสด ไทยพบเกาหลีเหนือ AIS Play ถ่ายทอดสดฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย ดูบอลสด ไทยพบเกาหลีเหนือ AIS Play ถ่ายทอดสดฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีนักเพราะบอลหญิงทีมชาติไทยยังไม่สามารถใครได้เลยในกลุ่ม B ในฟุตบอลหญิง โอลิมปิกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 หลังจากที่พวกเธอพ่ายแพ้ให้กับเกาหลีใต้ไป 1-10 ก่อนจะมาแพ้ให้ทีมชาติจีน 0-3 รั้งอันดับที่ 4 ของตารางคะแนนกลุ่ม B หลังจากจบการแข่งขันนัดที่ 2 ของทัวร์นาเมนต์พบว่านัดล่าสุดเกาหลีใต้และเกาหลีเหนือ กินกันไม่ลงจบเกมไปแบบไม่มีสกอร์ซึ่งอันดับที่ 1 ของตารางและมีสิทธิ์ที่จะเข้ารอบสูงก็คือ เกาหลีใต้ที่มี 4 คะแนนชนะ 1 เสมอ 1 เท่ากับเกาหลีเหนือ แต่ลูกได้เสียเกาหลีใต้ดีกว่าเนื่องจากได้จากไทยไปถึง 9 ลูกขณะที่จีนรั้งอันดับ 3 มี 3 แต้มชนะ 1 แพ้ 1 และไทย อันดับที่ 4 ยังไม่มีคะแนนก่อนไป ดูบอลสด นฤพลแก่นสนหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์หลังเกมการแข่งขัน ฟุตบอลหญิงโอลิมปิกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม B นัดที่ 2 ว่าต้องขอบคุณทีมชาติจีน ที่ทำให้เด็กของเรามีโอกาสได้เล่นเกมที่มีคุณภาพระดับสูงตอนนี้เรื่องของเกมเราเป็นรอง แต่เราพยายามทำให้เด็กของเรารู้ในเรื่องของความเข้มข้นในการเล่นและเราก็พยายามสร้างขึ้นมา เราพยายามทำให้เขาภูมิใจเป็นนักสู้ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ทำงานหนักบวกกับทำงานร่วมกันในทีมทั้งนี้เกมที่แล้วเป็นเกมแรกเป็นจังหวะของเกมที่เราเสียประตูง่าย เราก็ไม่คิดว่าจะเสียเยอะขนาดนั้นด้วยความที่ยังเป็นเด็กเราก็พยายามปรับปรุงและพยายามสร้างรูปแบบที่เราตั้งไว้เรื่องของผลก็อยู่ที่ตัวเราพอจบเราก็ต้องมาว่ากันอีกครั้ง โปรแกรมบอลไทยวันนี้โปรแกรมนัดต่อไปของบอลหญิงไทยในการแข่งขันฟุตบอลหญิงโอลิมปิกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม B นัดที่ 3 จะพบกับเกาหลีเหนือณเซียเหมินเอเกรดสเตเดียมในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 เวลา 14:30 น.ตามเวลาประเทศไทย สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง AIS Play มากกว่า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 ดูบอลสดน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า ไทยพบเกาหลีเหนือรับชมถ่ายทอดสดไทยพบเกาหลีเหนือรับชมถ่ายทอดสดภาพจากฟุตบอลทีมชาติไทย